สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AD Channel นะครับผม คลิปนี้ผมจะมาสรุปผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในรอบปฏิทินปี 2022 ว่าแต่ละนัดที่ลงเล่นมีผลการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มาเริ่มกันที่แมตช์แรก เป็นเกมในศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 นัดชิงชนะเลิศที่ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 1 มกราคมปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยสกอร์ 2-2 โดยเป็นพลพรรคอีเหนาที่มาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลิกกี้แคมบัวยาในนาทีที่ 7 ก่อนที่ทัพช้างศึกจะมายิงพลิกแซงในครึ่งหลังจากอดิศักดิ์ไกรษรนาทีที่ 54 และสารัชอยู่เย็นนาทีที่ 56 หลังจากนั้นช่วงท้ายเกม อินโดนีเซียมาตามตีเสมอได้จากเอกี้มาลาน่าจบ 90 นาทีเสมอกันไป 2-2 แต่ทีมชาติไทยเป็นแชมป์ด้วยผลรวมสกอร์ 2 นัดทัพช้างศึกเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 6-2 คว้าแชมป์อาเซียนครับ พร้อมกับฉลองวันปีใหม่ไปพร้อมกัน มาที่เกมที่ 2 เป็นเกมนัดกระชับมิตร ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเนปาลที่สนามชลบุรีสเตเดียม เมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทัพช้างศึกด้วยสกอร์ 2-0 จากการทำประตูของฟิลิปโรเลอร์นาทีที่ 78 และชาวัตวีรชาตินาทีที่ 88 ต่อมาที่เกมที่ 3 เป็นเกมนัดกระชับมิตร ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสุรินาม ที่สนาม BG Stadium เมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทัพช้างศึกด้วยสกอร์ 1-0 จากการทำประตูของบดินทร์ผารา นาทีที่ 27 เก็บชัยชนะ 2 นัดรวดในแมตช์ FIFADAY เดือนมีนาคม ต่อมาเป็นเกมที่ 4 เป็นเกมนัดกระชับมิตรระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทัพช้างศึกด้วยสกอร์ 1-0 จากการทำประตูของอดิศักดิ์ไกรษรนาทีที่ 88 ต่อมาที่เกมที่ 5 เป็นเกมนัดกระชับมิตร ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบาเรน ที่สนาม BG Stadium เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2022 เกมนี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของทัพช้างศึกด้วยสกอร์ 1-2 โดยทีมชาติไทยขึ้นนำก่อนจากลูกจุดโทษของธีรศิลป์แดงดา นาทีที่ 4 หลังจากนั้นทีมชาติบาเรนมายิง 2 ประตูพลิกแซงจากอัลคาเทานาทีที่ 45+1 และอีซ่านาทีที่ 90+1 จบ FIFADAY เดือนพฤษภาคมด้วยความปราชัยเป็นเกมแรกของปีนี้ ต่อมาเกมที่ 6 เป็นเกมเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก นัดแรกระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาลดีฟที่เมืองนามการประเทศอุซเบกิสถาน เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทัพช้างศึกด้วยสกอร์ 3-0 จากการทำประตูของสารัชยูเย็น นาทีที่ 40 ธีรศิลป์แดงดา นาทีที่ 45+2 และก็พรรษาเหมวิบูลย์นาทีที่ 80 เก็บ 3 แต้มประเดิมคัดเลือกเอเชียนคัพไปครองได้สำเร็จ ต่อมาเกมที่ 7 เป็นเกมเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก นัดที่ 2 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติศรีลังกา ที่เมืองนามการประเทศอุซเบกิสถาน เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทัพช้างศึกด้วยสกอร์ 2-0 จากการทำประตูของธิติพันธ์พ่วงจันทร์นาทีที่ 34 แล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนาทีที่ 90+5 เก็บ 6 แต้มเต็มใน 2 เกมแรกของการคัดเลือกเอเชียนคัพไปได้สำเร็จ ต่อมาเกมที่ 8 เป็นเกมเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกนัดที่ 3 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน ที่เมืองนามการประเทศอุซเบกิสถาน เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของทัพช้างศึกด้วยสกอร์ 0-2 จากการทำประตูของมาชาลิปอฟนาทีที่ 8 และตูกุลโบเยฟนาทีที่ 23 จบ 3 นัดคัดเลือกเอเชียนคัพรอบสุดท้ายด้วยการเข้าเป็นอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด 1 ใน 5 ทีมได้สำเร็จ ต่อมาเกมที่ 9 เป็นศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 48 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็จะเป็นเกมระหว่างทีมชาติไทยนะพบกับทีมชาติมาเลเซีย เมื่อวันที่ 22 กันยายน ปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 ในเวลา 90 นาที โดยทีมเสือเหลืองได้ประตูขึ้นนำก่อนจากคอบินออง นาทีที่ 32 หลังจากนั้นพรรษาเหวิบูลย์มาทำประตูตีเสมอให้กับทัพช้างศึกในนาทีที่ 90+5 ก่อนที่ทัพช้างศึกจะพลาดท่าแพ้ในการดวลจุดโทษไป 3-5 ต่อมาเกมที่ 10 เป็นเกมศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 48 นัดชิงที่ 3 ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเกมระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกเมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทีมช้างศึกด้วยสกอร์ 2-1 โดยทีมชาติไทยขึ้นนำก่อนจากชานรงค์พรหมศรีแก้ว นาทีที่ 21 ก่อนที่ตรินิแดดจะมาตีเสมอจากการทำเข้าประตูตัวเองของกฤษดากาแมนนาที 61 หลังจากนั้นสุภโชคสารชาติมายิงประตูชัยนาทีที่ 72 จบเกมทีมช้างศึกคว้าอันดับ 3 ในศึก Kings Cup ครั้งนี้ไปครอง ต่อมาเกมที่ 11 เป็นเกมนัดกระชับมิตรระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเมียนมาที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทีม Changsuek ด้วยสกอร์ 6-0 โดยทีมชาติไทยได้ประตูจากธีรศิลป์แดงดานาทีที่ 12 และ 58 บดินทร์ผาลานาทีที่ 29 นันดาคยอทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่ 45 สารัชอยู่เย็นนาทีที่ 45+3 และนายายชานะทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่ 75 ต่อมาเกมที่ 12 เป็นเกมนัดกระชับมิตรระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติไต้หวันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยความปราชัยของทีม Changsuek ด้วยสกอร์ 0-1 จากการทำประตูของเฉินจุยเชยนาทีที่ 72 ต่อมาเกมที่ 13 เป็นเกมศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup ปี 2022 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบรูไนที่สนามกัวลาลัมเปอร์สเตเดียมประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทีม Changsuek ด้วยสกอร์ 5-0 โดยทีมชาติไทยได้ประตูจากบดินทร์ผารานาทีที่ 19 ธีรศิลป์แดงดานาทีที่ 44 ยูล่าทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่ 88 แล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมียิง 2 ประตูนาทีที่ 90+1 และ 90+3 จบเกมทีมชาติไทยประเดิมเก็บ 3 แต้มในศึกอาเซียนคัพได้สำเร็จ ต่อมาเกมที่ 14 เป็นเกมในศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทีม Changsuek ด้วยสกอร์ 4-0 ด้วยกัน โดยทีมชาติไทยได้ประตูจากธีรศิลป์แดงดานาทีที่ 3 และ 41 อดิศักดิ์ไกรษรนาทีที่ 57 แล้วก็สุพนันบุรีรัตน์นาทีที่ 63 จบเกมทีม Changsuek เก็บ 3 แต้มมีเพิ่มเป็น 6 คะแนนเต็มจาก 2 นัดแรกของศึกอาเซียนครับ และเรามาที่แมตช์สุดท้ายของปีนี้กัน เป็นเกมในศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียที่สนามเกราบังกาโนหรือสนามเสนายันประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปี 2022 เกมนี้จบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 โดยเป็นพลพรรคอีเหนาได้ประตูขึ้นนำจากจุดโทษของมาร์กก๊อกนาทีที่ 50 ก่อนที่ทีม Changsuek จะมาเหลือผู้เล่น 10 คนหลังจากที่สารวัตรเดชมิตรโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป และเป็นสารัชอยู่เย็นที่มายิงตีเสมอในช่วงท้ายเกมนาที 79 จบเกมทั้งสองทีมแบ่งแต้มกันไปทีมละ 1 คะแนน สรุปผลการแข่งขันทั้งหมดของทีมชาติไทยในปีปฏิทินปี 2022 นี้ ทัพ Changsuek ลงสนามไปทั้งหมด 15 นัด ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 31 ประตู เสีย 10 ประตู ได้มา 1 โทฟี่แชมป์อาเซียนคัพ คว้าอันดับ 3 ในศึกคิงส์คัพและผ่านเข้าไปเล่นในศึกเอเชียนคัพปี 2023 ที่ประเทศกาตาร์ได้สำเร็จ ปี 2022 ผ่านไปแล้ว ปีใหม่ 2023 มาถึง ทัพ Changsuek ก็มีโปรแกรมที่หนักหน่วงรออยู่ ทั้งการป้องกันแชมป์ในศึกอาเซียนคัพในช่วงเดือนมกราคม เกมอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมทำศึกเอเชียนคัพ และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2 เกมในช่วงเดือนพฤศจิกายน ให้แฟนๆ Changsuek ได้ติดตามและเชียร์กัน และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของทัพ Changsuek ทีมชาติไทยในปี 2022 ที่ผ่านมา ถ้าเกิดทุกๆท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ในวันปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข สมหวังสมปรารถนาตลอดทั้งปี 2023 ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ